อื้อหือก็ก็ยังสงสัยอยู่ว่าคลิปนี้มันมีอะไรให้ดูวะ <laughs> เสียงไมค์ก็มีเสียงตืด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 อื้อหือนะครับนะผ่านมาปีหนึ่งแล้วนะครับ ปีที่แล้วดูยังสี่หมื่นมีอะไรให้ดูวะพลถังแม่งก็ยังไม่เต็มร้อยไฟก็ยังไม่มีโหลดบรรจุก็ยังช้าๆอยู่ <laughs> เล่นยังไม่เป็น นะก็หลังจากสัญญามาปีหนึ่งว่าเดี๋ยวเล่นเก่งๆก็จะกลับมาเล่นให้ดูนะครับว่า Panther แปดจุดแปด นี้เป็นยังไงก็ เราจะทำตามสัญไม่ใช่แล้ว ไปไปนอกเรื่องไปไกลแล้วเอาผิดคันนะโอเคครับนะครับสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่การ WGC TV มาอยู่กับเทศกาลฟุตบอลณกรุงปารีส ไม่เกี่ยวนะครับ <laughs> โอเควันนี้อยู่ฐานที่มีชื่อว่า Panther Mid อ่ะเรียก Panther แปดจุดแปด แล้วกันนะครับ โอเคก็เป็นรถถังทองของเอ่อเยอรมันนะครับนะ คันนี้เลยราคาอยู่ที่ เอ่อ เจ็ดพันสามร้อย ทองก็ประมาณ หนึ่งพัน บาทประมาณ หนึ่งพัน กว่าบาทประมาณนี้ ถ้าซื้อหน้าเว็บก็ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย มั้งถ้ารวมภาษีซื้อในเกมก็เอ่อ ตอน เออช่างมันเถอะประมาณพันอ่ะมึงเติมพันหนึ่งมึงก็ซื้อเลย <laughs> นะโอเคคันนี้ก็จะเด่นเรื่องปืนครับเดี๋ยวค่อยมาพูดถึงกันแล้วกัน เออก็คันนี้มันจะแตกต่างกับรถถังในสายวิจัยยังไงก็ เออจะใช้ปืนของ Panther สอง ครับปืนเดียวกับ Panther สอง แต่ว่าตัวป้อมไอตัวฐานเนี่ยมันจะ ไอมันจะบางกว่าครับนะไอตัวถังเนี่ยมันจะหนาแค่ เท่าไหร่วะแปดสิบนะแต่ Panther สองนี่หนาร้อยหนึ่งตั้งยี่สิบเลยนะ โอเคเรามาดู status ก่อนนะเชียมาดูปืน อ่าปืนเป็นปืน แปดจุดแปด นะเดี๋ยวมาเทียบกับ Panther สอง เลย Panther สอง โอเค อันนี้จ้ะ เฮ้ย อื้อหือหยิบไม่โดน โอเคครับผมนะก็เป็นหนึ่งในรถถังใน รถถังทองไม่กี่คันที่เรียกได้ว่าปืนนี่ ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีกว่ารถถังในสายวิจัยเลยนะครับนะทั้งโหลดเร็วกว่านะครับเอ่อแม่นยำกว่าเล็งเร็วกว่านะครับเรียกได้ว่าปืน Panther สอง ธรรมดานี่สู้รถถังคันนี้ไม่ได้เลยนะครับ นะก็ จะลดด้อยลงเรื่องเกาะกับความเร็วแค่นั้นแหละนะก็ความเสียหายที่สองร้อยสี่สิบครับนะเจาะเกาะสองร้อยสามลูกทองเจาะแค่สองร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ ก็ไม่ต้องพกไปเยอะหรอกนะครับมันไม่ค่อยได้ใช้หรอกนะเจาะแค่สองร้อยนี่ก็เพียงพอต่อการยิงรถถัง เกือบทุกคันแล้วนะครับยกเว้นถ้าพวกหนาๆจริงๆอ่ะโอเคค่ากระสุนนะครับนัดละสองร้อยห้าสิบสองครับ ถือว่าถูกมากนะครับยิงเล่นได้เลย นะ โอเคคราวนี้เออผมติด skill รูปมือนู่นนี่นั่นก็โหลดกระสุนอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ด วินาทีครับ ถือว่าเร็วมากเลยนะโอเคหมุนป้อมปืนสามสิบสี่ถือว่ากลางๆเกือบจะช้าแล้วนะมุมกดปืน อ่ามุมกดนี่นะขอแจ้งไว้ก่อนก็ด้านหน้านี่มันจะมุมกดได้แค่ลบห้านะครับ ด้านหน้าเนี้ยที่มันยังยังไม่พ้นขอบตรงเนี้ยยังไม่พ้นด้านด้านตัวถังเนี่ยมันจะมุมกดลบห้าแต่ด้านข้างนี่จะเป็นลบเจ็ดนะครับ นะเวลายิงก็พยายามเอียงข้างนิดนึงครับหากอยากได้มุมกดนะยิงตรงๆวิ่งตรงๆนี่อาจจะไม่มีมุมกดนะครับ นะหากรวม skill อะไรไปนะเวลาเล็งก็เหลือแค่ สองจุดสาม วินะครับนะความแม่นยำปืนจาก ศูนย์จุดสามสอง ก็เหลือ ศูนย์จุดสองเก้า เรียกได้ว่าแม่นนรกแตกเลยนะครับนะถือว่าเป็นหนึ่งในรถถังที่แม่นยำที่สุดใน tier แปดก็ว่าได้นะครับนะผมกล้าพูดเลย โอเค มาดูเลือดครับเลือดอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ครับ ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีครับเลือดเยอะนะครับก่อนตัวถัง แปดสิบ ห้าสิบ สี่สิบ นะกรอบป้อมปืน หนึ่งร้อยยี่สิบ หกสิบ หกสิบ นะผมผมไม่เปิดในเว็บเว็บบอกก่อนนะเพราะว่ากรอบมันก็ไม่มีอะไรโดดเด่นนะครับก็ทำมุมไม่ค่อยได้นะก็จากที่ผมดูดูมาก่อนด้านหน้านี่จะหนาประมาณ หนึ่งร้อยสิบ นะครับหากรวมมุมเอียงหน้าเพจล่างก็หนาประมาณเท่าๆกัน อาจจะน้อยกว่านิดนึง ก็กรอบป้อมปืนนี่ก็อาจจะโชคดีนะครับหากเราวิ่งมาตรงๆเนี้ยแล้วเขายิงมาตรงเนี้ยครับอาจจะฉลับออกได้นะครับนะส่วนตรงนี้ยิงมานี่ก็นะมันมันมันเรียบมากก็หนาประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ก็ระวังนิดนึง ไม่แนะนำให้ไปแทงนะเพราะว่ามันไม่ได้หนาเลย นะให้เป็นรถถังสายสนับสนุนแถวสอง แถวหนึ่งด้างในบางครั้งถ้าว่าผม up skill ลุยแถวหนึ่งมา โอเคไม่ครับไม่เข้าครับนะน้ำหนักสี่สิบเจ็ดตันนะครับกำลังเครื่องหกร้อยกำลังเฉพาะ สิบสองจุดเจ็ดแปด ผมว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่ก็ก็ยังถือว่าเร็วอยู่นะครับเพราะเขาเร็วสูงสุดสี่สิบหก โอเคนะหมุนตัวสี่สิบสามเร็วนะจ๊ะเปิบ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 อ่ะ โอเค ก็หลังจากที่ เล่นไม่เป็นเมื่อก่อนตอนนี้ก็ติดสอง สอง mark แล้วนะครับไอ้หกขีดก็สอง mark สองดาวนั่นแหละ ไม่ไม่เล่นไม่เล่นจะ cast จะ cast ใจเย็น ไม่ช่างมันนะ <laughs> แมตช์แมตช์หนึ่งอะลุย โอเคครัชมาอยู่ในแมตช์แรกนะครับในด่าน โอ๊ตโอ๊กโอ๊ตฮะ ห้อง tier แปด tier แปดเท่ากันครับจอนฝั่งเรามีหนึ่ง สอง สามคันฝั่งเขาสามคันแต่จอนเขานี่น่าจะได้เปรียบเขามี เอ็ม สี่สิบ ด้วย โอ้ยานเกาะเขาไม่น่ากลัวจัง ถ้าเราเป็นฝ่ายบุกนี่เราน่าจะม่องขี้ครับยานเกาะเขาเยอะ อืมแต่ก็ ต้องดูความสามารถจอนครับด่านนี้น่าจะวัดที่จอนครับนะจอนใคร support เดียวกันนี่จะสามารถดันได้ครับ โอเค ไปไหนดีจ๊ะ วับวับ โอ้ยขอทางหน่อย เอ็ม หก น่าสงสารจัง ห้อง tier แปด ติดปืนสิบห้ามา โอเคเราจะมารอยิงรถถังเล็กแถวนี้ก่อนแล้วกัน มีอะไรก็ค่อยวิ่งหนีนะครับ โอ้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 ยโอ้ยมันกระตุกเลยตอนนี้เหรอไอ้บ้าเอ้ยนั่นไงไฟขึ้นแล้ว เอ้ยโอ้ยโอ้ย หนีเลยหนีเลยกู เอ้ารถถังหนักเข้าเมืองกันหมดเลยชิบหายแล้วไม่มีใครอืมเจริญ งั้นเล่นตามน้ำแล้วกันครับ ในเมื่อมันมาไม้นี้ผมไม่ไปทางนั้นละไปก็ตายห่าสิ รถถังเล็กรถถังเล็กมันอยู่สปอร์ตดิ ไม่มีกล้องสองตานะเนี่ยจะมองเห็นได้ไงเนี่ย ทียี่ห้าครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ายิงตูดกูนะเว้ย โอ้รถถังเล็กนี่แม่งเดือดจริงๆว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรยิงเฉียวนะ เร็ว เร็ว Super Pershing ครับ เออเฮ้ย ทำไมทำไมจะทำอะไร กลัวความความไม่ยำระดับชาตินะเฟ้ย เอาไปเลยเอา เพื่อน support ไปเพื่อน เน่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  ตีนพังไหมล่ะมึง ตีนพังไหมล่ะมึง เน่เอามันซ่อมตีนพอดีเล็งผิด ขอบคุณเพื่อนขอบคุณขอบคุณ โอเค ฮะความแม่นยำปืนเรานี่จะเห็นว่าสุดยอดมากเลยนะครับยิงโดนทุกนัดเลยแต่ว่ามีไม่เข้าสองนัดครับ ชัฟฟี่เดี๋ยวมึงคิดบัญชีกับมึงแน่นอน ไว้ก่อนไว้ก่อนถ้าถอยหลังกลับมานะถ้าวิ่งกลับมานี่ เอามันสุดขอบแล้ว โอเค เอส สาม โดนลุมยำตีนไก่ ยิงได้ป่ะเนี่ยอยากยิงอ่ะ ช่างมันเถอะ ชีห้ายิงไม่ได้ โอเคถือว่าเกมนี้ก็ฝั่งเขาก็ เล่นไปตามน้ำเหมือนเราอ่ะเราน่าจะได้เปรียบ ถ้าเกิดเขาบุกเขาแห่โอ้ยรถถังเล็กมีคันเหรอ อย่ายิงนะไม่เอายานก่อนนะ เฮ้ยมาหนึ่งมาหนึ่ง นั้นรถถังเราก็พยายามอย่าไปอยู่แถวหนึ่ง โดยไม่จำเป็นนะครับพยายาม support เพื่อนอย่างห่วงใยนะครับ แล้วก็ พยายามอย่าโดนยิงเด็ดขาด เฮ้ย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  เอ้ยมองไม่เห็นเฉยๆหรอกว่ามันอยู่ไหนจะลองสิอื้อหืออย่าเพิ่งแหลกอย่าเพิ่งแหลกจานเอ้ย ขอขับนิ่มๆไปก่อนได้ไหม โอ้โหโอ้โหปิงปิงปิงคุณผู้ชมดูปิงครับเมื่อกี้เด้งไปสองร้อยโอ้โห นั่นไงเริ่มแล้วโอ้โหปิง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 เน็ตเน็ต เร็ว โอ้ย จานก่ออยู่ไหนวะทีแปดพออยู่นู่นครับทีห้าชัฟฟี่ มาแล้วจะมาแล้วแหลกจังเลย อุ้ย เบื่ออาการแหลก มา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  เรายิงพอร์ตได้ไหมเนี่ย พอร์ตตายแล้วครับ ไอ เอ็ม อยู่ไหนเหรอเตง โอ้โหเหลือให้กูยิงบ้างเถอะ ขอร้องล่ะ เฮ้ยอะไรวะ ทีมดีกันไปไหมเนี่ย เย็ดเป็ด เฮ้ยเฮ้ย บ้าเอ้ย เออ ใครยิงผมวะเมื่อกี้ โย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 โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้เจ็บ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  โอ้ยโอ้ย โอ้โอ้โหมันเอาอีกแก เวยเนย โอ้ย ยิงไปแค่เลือดเราเองอ่ะยิงเยอะได้ป่ะเนี่ยยิงน้อยไปนะเนี่ย อาร์ เอช เอ็ม นี่มันต้องชดใช้ในสิ่งที่มันทำ เร็วมาก อีเลว เร็ว เร็วเร็วเร็ว รู้จักไหมเนี่ยลูกระเบิดเนี่ย เคยกินเปล่า ลูกระเบิดนี่แรงนะ เตง เตงเตง อย่าบัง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 โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ย หาเรื่องหาเรื่อง แบบนี้มีเรื่อง แบบนี้มีเรื่องแบบนี้มีเรื่อง โอเคครับ แบบนี้ก็ ยังไงไม่รู้ <laughs> ยิงไปสองพันสองเก้าเก้า เดี๋ยวแมตช์ต่อไปสักสี่พันเลย นะก็ได้เหรียญ sniper ครับโอ้โหเจ๋งมากครับนะไม่มีบัญชีพรีเมียมครับนะได้เงินมาห้าหมื่นครับ ก็ยิงไปประมาณโอ้ยิงไปสองพันหกจังหวะยิงไปประมาณตาละสองพันกว่าๆนี้ก็เราก็ได้กำไรประมาณ สามสี่ หมื่นนะตาหนึ่งมีพรีเมียมก็ กำไรเน้นๆเลยครับเพราะว่าค่ากระสุนถูกมากครับ สามพันห้าร้อย ค่ากระสุน นะค่าซ่อมยานก่อนนี่ถ้าเกิดตายก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่น ครับ ประมาณนี้ครับนะเออเดี๋ยวแมตช์ที่สองนี่จัดหนักๆเลยนะครับขออาจจะ replay นะครับเพื่อ การเล่นที่ไม่สะดุดของผมนะครับ <laughs> เล่นเล่นอัดแฟบไปนี่อัดอัดคลิปไปนี่อาจจะเล่นได้เน่าลงนิดนึงนะครับผม โอเคแมตช์ที่สองป่ะ เฮ้ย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  โอ้ยมึงกล้ามาก มึงต้องชดใช้มึงต้องชดใช้ เล่นมันเลยเพื่อน ให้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 ตายโอ้โหยอุ้ยโอ้ยนี่ไงผมบอกคุณผู้ชมครับ Miracle It is miracle บอกแล้วป้อมปืนมัน <laughs> บางทีมันก็ ยิงฉลับนี่ครับมุมนี้ครับเห็นไหม เด้งสะท้อนเป็นเม็ดเลยเมื่อกี้ ขอให้ทันเถอะนะตัวเอง อย่ามีใครวิ่งมาเลยขอร้องละโอเคขอบคุณครับอุ้ยเชี่ย เกิดอะไรขึ้นครับเอ้ยเอา เมื่อกี้ทำไมไม่เห็นผีหลอกหรือไงเมื่อกี้เมื่อกี้วิ่งมานี่ยังไม่เจอใครเลยอ่ะ อยู่ที่มาจากไหนกันเยอะแยะวะ <laughs> งงเลยว่ะ แวบ อุ้ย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 ทำอะไร
Колбасит золото, колбасер по пояс голый.
เดี๋ยวเฮ้ย นี่นี่หลบไปดิจิตอลเว้ย <laughs> รู้จักเปล่า นะโอเคก็ตื่นแล้วนะครับตอนนี้ก็เวลาตีห้า สี่นาทีนะครับก็ตื่นเวลานี้แหละนะเมื่อคืนก็นอนห้าทุ่มนะครับ นะขออภัยหากเวลาในคลิปมันย้อนแย้งไปย้อนแย้งมานะครับนะจบแมตช์นี้อาจจะย้อนไปหนึ่งทุ่มแล้วก็ย้อนไปสี่ทุ่มแล้วก็ย้อนมาตีห้าเออช่างมาเถอะนะ <laughs> นะมาอยู่กับด่านฟิยอดนะครับนะฟิยอดช่างแม่งเถอะนะ โอเคก็อยู่ห้อง tier แปดครับนี่ไปแต่จอน เออจอน ปึ๊บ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 เออรถถังเท่ากันโอเคน่าจะสูสีอยู่ นะตอนนี้ก็เราจะมาดูในมุมมองการเล่นของผมนะครับนะ ผมจะไม่ขยับไปขยับมา แล้วทำไมผมไม่เล่นโอเคเล่นแล้ว นะ replay replay นี่จาก replay นะจ๊ะ นะในเมื่อไม่มีจอนใช่ไหมก็แล้วก็เป็นเราเป็น top tier เนี่ย Panther แปดจุดแปด คันนี้ก็สามารถเล่นเอ่อ อะไรอะเล่นบูบูได้อยู่นะครับแต่ต้องระวังตัวนิดนึงนะเล่นแบบผมนี่ก็อาจจะผิดนิดนึงแต่ก็ถูกอยู่นะครับนะสามารถเล่นไม่แถวหนึ่งได้นะครับนะ ก็วิธีเล่นเป็นแถวหนึ่งเอาแล้วกูเล่นเลยนะนะก็หาจังหวะออกไปยิงทุกครั้งที่มีโอกาสนะครับยิงให้มากที่สุดนะครับเพราะว่าปืนเราโหลดเร็วนะครับแล้วก็ อย่าโดนยิงแค่นั้นแหละ <laughs> นะแต่ส่วนเล่นแถวสองนี่ก็สบายๆครับรอเพื่อน spot กดคลิกยิงให้โดนแค่นั้นแหละโอ้เอาแหลกอะไรเนี่ย โอเคเจอ ไอ เอส ครับผม ไอ เอส กำลังมาครับยิงฟรีแน่นอนเอาไปดอกหนึ่งครับสองร้อยสามสิบสี่ครับ ไฟขึ้นครับผม อันนี้คือการเล่นที่ผิดวิธีนะครับ โอเคยิงยิงโดนแล้วทำไมแหลกจังเลยเมื่อกี้โอ้โอ้โหโอ้โหง่ายโดนทีดึงแล้ว จี วี ห้ากำลังมาครับยิงฟรีแน่นอนครับอืมใครยิงกูวะอ่ะ อ่ะโอ้ โอ้ย อีเวนอะไร บังกระสุนตู เบื่อเพื่อนจังเลย ทำไม เอฟ พี เอส ผมกระตุกไปกระตุกมาเนี่ยเวรกรรม ขนาดดูจาก replay กระตุกไปเลยนะ นะก็เมื่อกี้ก็ยิงไปทั้งหมด สี่ร้อย ใช่ไหมหรือเปล่าเมื่อกี้ยิงตัว เอ ส สอง ป่าวะ นะไม่ทันอะไรก็เสียเลือดไปครึ่งหลอดแล้วโคตรเซ็งเลย โอเค เอาวิธีเอ่อเล่นให้คล่องๆนะครับนะเราต้องฝึกดูแผนที่ย่อบ่อยๆนะครับเราจะได้รู้ว่าศัตรูนี่แม่งทำอะไรกันอยู่อยู่ทางไหนกัน เราออกไปบวกดีไหมอะไรอย่างเงี้ย นะตอนนี้ก็ขอความช่วยเหลือครับ ด้านหน้าจะมีใครไหมมี จี เอ็ม สี่แปดห้าครับ ตัวไม้ล้มครับตัวไม้ล้มตัวไม้ล้มต้องมีคนมาครับ นี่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 ไปเลย โจะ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 โยกโยกโยกโอเค ได้นัดไหมได้นัดไหมโอเคตายแล้วครับผมโอ้ยแหลกแหลกแหลกทีมสี่แปดห้าครับหันตูดอยู่อันนี้ก็ได้ หนึ่งนัดครับผม มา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  เอา โอเค เอ้ยชิบไอ้เกือบยิงเพื่อนละ เอ สอง มึงสองรอบไหมนะ โอเคพันสี่แล้วครับ ระวังระวังระวังครับ เอ สอง ระวัง เอ สอง มันต้องยิงเร็วๆแบบนี้อย่าให้ศัตรูมีโอกาสยิงเรา โอเคตอนนี้สกอร์สี่ต่อสี่ครับเลือดห่างกัน ห้าพัน ไอ้แพ้แน่นอน โอเค โอเคทีฟเก้าเอออย่าบังดิ โอเคครับผม ข้างบนนี่เยอะเลยวะ โอ้ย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 มีเป็นล้านเลยมีเป็นล้านเลย ไม่เงยเลือดละห้าร้อยละ วิบูลด็อกมาชิบหายละอย่านะ บูลด็อกบูลด็อกอย่ายิงกูนะ เอาไปก่อนอย่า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  อ้าวไม่ยิงเหรอมึงคิดผิดแล้ว มึงคิดผิดแล้วกูบอกเลยมึงยิงกูเนี่ย ขอบคุณไอเอสที่ยิงให้ เลือดเหลือสามโอ้ โอ้โหแทบตาย โอ้เฮ้ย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 เด็กไม่ดีเด็กไม่ดี เด็กไม่ดีเลยเด็กไม่ดีเลยนี่แน่ มุมกดไม่มีใช่ไหมล่ะโถ่เอ้ยโอ้โหยอื้อหือทับดิ้นกู ยิงไปสามพันสิบเอ็ดครับ โอ้ย เริ่มตกแล้วเริ่มกระตุกโอ้โหโอ้โหปิงปิงปิง ดูจาก replay ยังกระตุกขออภัยจริงๆนะนี่คือวิธีการเล่น Panther แปดจุดแปด สายระยะประชิดนะครับ <laughs> แต่อย่างนี้ก็อาจจะผิดนิดนึงเพราะว่าผมเสี่ยงไปหน่อยแต่ก็ออกไปยิงหาจังหวะยิงได้ค่อนข้างโอเคอยู่นะครับ เจ สอง ครับ เอ สอง โอ้โหทำมุมอย่างเงี้ย ไอ้เชี่ยโดนตีน ลูกทองแล้วกัน โอเควิธีการยิงนะครับ เราต้องเอา ให้แบบเห็นแบบไม่ให้ศัตรูเห็นแบบทะลุหญ้าครับเพราะว่าถ้าเกิดเรามองเห็นทะลุหญ้านี่ศัตรูก็จะเห็นเราเช่นกันครับนะแล้วก็ควรจะยิงอยู่หลังหญ้า โอเค ขอกูนัด อะไรวะ สักนัดเถอะ เออ นะสามสองแปดสามครับ ขออีกนัดได้ไหม โอ้ยทีมแม่งแคปสามอ่ะ โอ้โห แม่งใจใจตุ๊ดว่ะ โอ้โห อุ้ย โอเค เจออีกนัดไหมวะ ไม่ได้แล้ว โอ้ย นะ โอเค มันเมื่อกี้ใครบ่นอะไร I got I got some metal advice X for your go back go back to อะไรนะ ดูดีมาด่ากูอะไร เฮ้ย กูยังไม่ได้ทำอะไรให้มึงเลย เอ หก <laughs> นะ โอเค แล้วก็ นะ ถึงจะแพ้ก็ไม่เป็นไรครับนะ มันก็เห็นวิธีการเล่น Panther อีกแบบหนึ่งค่อนข้างโอเคอยู่นะครับ แบบนี้ก็ขออภัยหากแพ้นะครับ แล้วเวลาเป็นเอ่ออยู่ห้อง tier สิบอะไรนี่ก็ควรจะยังไงอะ support แถวหลังนะครับ แถวสองถึงแถวสามนะครับ อย่าไปบูล้างผ่านนะครับ แล้วให้ดูให้แน่ใจก่อนว่าศัตรูนี่ลดจำนวนลงหรือว่าไม่มีใครขวางทางค่อยบูนะครับ นะ โอเค เดี๋ยวไปดู scoreboard นะครับว่าเราทำอะไรไปบ้าง
せーの。でもそんなんじゃダメ。
โอ้ย อะไรวะ ทีมแม่งมันยาอ่อนว่ะ ยิงคนเดียวใน สามพันห้าร้อย เนี่ย ยิง ยี่สิบ นัดนะ โดน ยี่สิบ นัด เจาะเข้า สิบหก นั่นเป็น สามพันห้าร้อย สามสิบ นะครับ โอ้ย ทุกอย่างนี่มันอยู่กับทีมจริง กลับไป cap บ้านไม่ทันว่ะ เออ เซ็ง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 นะ ก็ไปที่สองก็ประมาณนี้นะครับผม คุณผู้ชม
言葉にすれば消えちゃう。
โอเค หลังจากเราเล่นมา สาม ชั่วโมงนะครับ หลังจากแมตช์ที่ยิงไป สามพันห้าร้อย ผมก็ ไม่เจอทีมดีๆเท่าไหร่ มา ไม่ทีมกากไปก็ทีมดีไป ก็ยิงไม่ถึง สี่พัน สักที อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวแหลกอะไร นะ ก็เป็นว่า Panther สองนี่นะครับ สรุปก็ สามารถเล่นเป็นสาย support แถวหลังได้อยู่นะครับ เพราะว่าปืนค่อนข้างแม่น ก็แถวสองก็กำลังดีนะ เพราะว่าเราสามารถลุกรับได้เร็ว แล้วก็สามารถเป็นแถวหนึ่งได้บางครั้ง ถ้าเกิดเราเป็นอย่างเช่น เอ่อ เป็น top ห้องหรือว่าอยู่ในด่านที่มีที่กำบังเยอะๆ อย่างเช่นด่านเมือง หรือว่าด่านที่เป็นแบบเป็นเขามีที่แอบนู่นที่นั่นสามารถแบบโยกโยกหลบได้นะ ถ้าเกิดเป็นด่านแบบ โล่งๆ เปิดโล่ง เปิดหลังคานะ สบายหูสบายตาให้อาจจะจรลงนี่ก็เราไม่ควรจะ เอ่อ อยู่แถวหนึ่งมากนะครับนะ อาจจะชิบหายได้นะครับผม <laughs> นะ นะ ก็หากใครสนใจนะครับ Panther แปดจุดแปด คันนี้นะครับ ก็สามารถซื้อได้ในเกมนะครับ แล้วก็หน้าเว็บนะครับนะ เลือกได้สองทางนะครับ คันละ หนึ่งพัน นะครับ นะ ท่านก็ จะพบกับปืนที่สุดพิเศษของมันนะครับผมนะ ผมถูกใจปืนความแม่นยำมันมากเลยเลยเลย โอเค ก็ ช่วงนี้ก็กลับมานอนแบบปกติแล้วอ่ะ มันไม่ได้ ผมไม่ได้แบบ ไม่ได้นั่งเล่นยันเช้า แล้วก็ช่วงนี้ก็เริ่มง่วงๆแล้ว ห้าทุ่มกว่าๆนี้ก็นอนแล้ว <laughs> เล่นไม่ไหวแล้ว นะ ก็ขอบคุณครับทุกท่านที่รับชมนะครับผมนะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายนะ โอ้ยิง สามพันห้าร้อย เอ็ม ไม่แตกแถมแพ้อีก โดนแพ้เพราะแคปอีก อืม เซ็งเลย นะ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ Panther แปดจุดแปด นะ หากเล่นเก่งๆกว่านี้ก็สามารถทำอะไรได้เยอะกว่านี้แน่นอนนะครับผมรับประกันเลย โอเคครับ สวัสดีครับผม บาย